สวัสดีครับพ่อแม่เอ้ยไส้ยิ่งสุขคู่สุขคนครับมื้อนี้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมา สูบปลาครับน้องคุณพ่อเฒ่าสมดี น้องผู้เบาซ้ำหน่อยครับพี่น้อง มากับทีมงานครับบ่าวเอ๋บ่าววุฒิเดี๋ยวลุยแจกมาครับ
ครับ ทีมงานบ่าวไก่ครับผม
คุณ เขาจะตั้งเครื่องครับพี่น้องผม ตั้งเครื่อง ปลาก็มีอยู่ครับปลากระบอนหลายอยู่ เดี๋ยว กาว่าไก่สีบกหรือว่าปลาย่ามบกเขาจังถาเบิ่งว่ามันปลาสีน้อยสีหลายสำใดถารุ่นไปน้ำกันครับว่าน้องนี่ปลาสีหลายบ่ก็เป็นธรรมชาติครับทางที่ก็เป็นน้องใหญ่ครับเป็นน้องใหญ่
แบบงามช่วงนี้น้ำหน่อยเนาะ
ยามมันแรงพี่น้องผมทั้งแรงทั้งฮ้อนเด็ดน้ำ ตั้งเครื่องสูบน้ำเด่นไปจังถาติดตามรับชมกันอีกทีนึงครับ ละห้างผู้เดียวเดี๋ยว พ่อสามนิ้วครับ
ของแท้ของแท้เร็วมา ไอ้ไก่กดลงไงหนึ่งลงนี่เนี่ย เมื่อที่น้องบ่เตรียมบ่ปา
ปลาหน่อยตีนน้ำครับพี่น้อง เทิงๆผมก็มีอยู่ เราว่าท่านไหนมาซาวอะไรลง จะบกลงได้ประมาณคืบนึงแล้วครับ ไปจังทารุ่นเบิ่งตอนน้ำน้อยๆตอนขี่ลงเอาปลาพี่น้องว่าปลาสิน้อยสิหลายปานใดครับ
แบบให้บ้านเฮา
น้ำใกล้สิเบิดแล้วครับพี่น้องใกล้สิได้ลงเอาล่ะ พุ่น บ่าวไก่เล่นน้ำอยู่พุ่น จักแนวใด พุ่น บายบายแน่ ใกล้จะได้เวลาทำการแล้วพี่น้อง น้ำใกล้สิเบิดแล้ว ถ้าเบิ่งตอนเขาลงจับปลาครับ
จับมาเลย
บาบุตรขันกบอยู่นะครับพี่น้อง
เอาไม่ยังระบาดนี่ไม่ยังระบาดนี่เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย
เสร็จ นี
ไม่ยังระบาดจิตบาทจิตบาท
่ <laughs>
จิตบาทจิตบาท
นี่
ของปลอมบ่
กบตัวแรกของน้องขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง
น้ำไก่สีบกแล้วครับ บ่อไก่ไปเหรียญน้ำสายยางมาหันนี่ฮ้อนหลายพี่น้องไก่จะบกละปลาซิ่วปลาเดี๋ยวก็มีอยู่ครับ
พุ่นพุ่นพุ่นไปเถอะ
อุ้ยตัวนี้ใหญ่ใหญ่
นารุ่นนารุ่น
หนารุ่นหนารุ่น
นารุ่นตอนน้ำลงครับพี่น้อง
ใก ล้จะบกแล้วครับน้ำหันตะไคร้ย่อยย่อย อีกบ่โดน อีกอึดสองอึดใจแต่ว่าได้กบแล้วหนึ่งไร่ เอ้า
เกิดการเลยได้ครับนี่
super save ครับ นี่ super save ระดับมือ โก super save แล้วครับนาน ยกมือทีลีโอ้ย เล่นตมเกียกตมว่ามันคุ้ยนอนบาดพี่น้องผม
ไม่
ปลาหอยก็เยอะครับ เอาละครับ
นี่ปลาดุกมึงเด้
เนาะ
สิเออหลด
วิธีการหา ปลาของเบาวุฒครับ ด้วยลายปานเอียนพี่น้องผม พูนพูน บ่ธรรมดาครับ เล่นตม พูนโอ้แง่ละเนาะมือแรงนี่ ผู้ใดเนาะสิกินของแง่ เบาเอกำลังควบคุม เครื่องครับน้ำไก่สิบกล่ะเครื่องดูดกะ กำลังดูดเอาขี้กระเตอขึ้น เดี๋ยวปีนี้กุ้งบ่ค่อยหลาย
ว่าใครเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นครับ
น้ำมันเบิดครับพี่น้องผมน้ำมัน
ตายแหงดากโกนบางครั้งยังอยู่ดีๆ
เครื่องมาดีๆครับพี่น้องน้ำมันเบิดบ่ได้พากันบ่ได้เบิ่งมานำ
เบิ่งหน่วยจู่โจมพิเศษ
น้ำมัน หน่วยจู่โจมครับกำลังเมียบ เบิ่งที่ละครับ
เออ อ๋อผมไม่ยานหรอก
หุ่นจับเอาจับเอา
พูน กำลังเมียบครับน้ำมาบกก่อนพี่น้องโอ้ยน้ำมาบกน้ำมันเบิดก่อน
มันเบิดก่อน
เดี๋ยวขึ้นไปซื้อน้ำมันเดี๋ยวจังว่ากันใหม่ครับ
ใกล้สิเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องทางมือคอนลงมาเบิดละ อันนี้ก็เหลือบ่หลาย หาเบิ่งกันต่อไปครับ ปลาสุดแรกครับพี่น้อง
ครับ บ่าวเอครับบ่าววุฒิเพิ่นไปไล่ล่ามาครับ มีแต่ขี้ตมเอเลยผลปลาเข็งมีตัวใหญ่ครับ น้ำยังหันได้บกครับถ้ารอน้ำมันแป๊บเดียว
ถือว่าหลายเติบเนาะ
โอ้ยกำลังขนาดปลารอบแรกแค่นี้ปลาเขียขี้ตมบ้านในหอดน้องซ้ำ
เอา น้ำมันมาพร้อมแล้วพี่น้องได้เวลายาวอีก
ตรงลงทรงตรงทรง
บันเทิงครับบัดนี้ น้ำสูบใกล้สิเบิดแล้วครับพี่น้อง ฝนก็สิมาเพราะฝนพุ่นล่ะ ท่านบ่บูนี่ ลมกับยางแห้งเลยครับ ได้เวลาจับปลาแล้วพี่น้องเพราะเห็นปลาตัวหนึ่ง ลุยเลยดีกว่า เอา กา กาอีกแล้วครับ ถ้าผมกำลังคุ้มอยู่ครับพี่น้อง ไปล่ะ
ไปโลด มึงจะไปไสไปโลดน้ำนั่น
ไปกิโลครับ นี่
หัวใหญ่ หัวใหญ่ ปลาโดพี่ ปลาโดพี่
ไปล่ะ
พี่ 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 ตา ตาพี่
ลุยครับ วันนี้
ปลาหู
เฮ้ย จับครับ จับครับ นี่ เรียบร้อยครับ โอ้ โอ้ เต้นเข้ากระสัง อ้าว เต้นออก
ขึ้น ขึ้น ขึ้นเลยไกล
ชะโดหนึ่งครับ ยกขึ้นไป สองโดแล้วครับพี่น้อง กำลังสิเบิดครับ ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง น้ำบกละบาดนี้ แก่แด่ โอ้ ปลาขาว
เย้ น้ำบกแล้ว
เป็นขาวๆอยู่ทางฝน ฝนก็สิลงบ่ฝนบาดนี้
ฝนสิมาฮอดบ้านบ่าวไก่แล้ว
ฝนเทลงมาบัดนี้
ฮ้องหึมๆ ได้เวลาลงจับครับ นี่อุปกรณ์แนวใส่
เอ้ย เอาแม่ พุดพุด เอาแม่
พุด พุด
พุด พุด พุด
พุด
เอาแม่
พุด
เอา อันไปใส่
ของแท้ ของแท้เถอะวะ
แต่ว่าเห็นอยู่นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง พี่น้องเห็นนำบ่ นี่ ครับ อุ้ย ไอ้จ้อย
ไอ้ซ่อนบ่
แม่น
ยังเอาห้อยไฟ
อันนี้จัดการ
เจ้าจะไปซะไหน
บ่จัก
ย่านแต่ข่อยไปกินเห็นเนาะ ว่าบ่จัก
เรียบร้อยดี
โอ้ย อยากมันก็กินไปไหน บักหอยซื่อๆ
ใช่ล่ะ
บ่ได้แพง
เลยหน่อย
ตัวหนึ่งเขาอัน มันออกมาแล้ว
บ่รู้ เก็บอย่างเดียว
ไอ้ยา
ว่าแต่บ่มีกระเดิด กระเดิดก็มีอยู่นี่
โอ้ย ว่าด่างฟ้าเพิ่นหลาย
โอ้ย นางหยังก็ให้เก็บเห็นแล้วนั่นเหรอ
นี่ยังคือเปล่งน้ำลงมาบัดนี้
มาเองมัน
ขาวหน่อยได้ได้พี่น้อง
ใช่แต่มันบก
เอามันจะเข้าเอาก็ต้องไป
เอาบักหอยเก็บเปิดบักหอย ไปอีโน่ไปสังเกตการปิ่งป่าเด้อ เจ้าที่คุ้มเคียงหันมาได้เด้ ไปทราบเมืองป่าว่ามันสิสุกบ่ก็ปิ่งใช้ไฟนะ
ปะโท
แท้
จับแม่วุฒ
ของแท้
ครับ
ปลาคอครับพี่น้องปลาซ่อนปลาซ่อน ใส่ละ
ปลาจับ
ฮะ
ปลาจับไม่ใช่ปลาซ่อน
มาใส่ละ ปักลงนี่โอ้นี่นี่นี่
เกือบลืม
<laughs>
ของแท้ก็ถุงหนึ่งนี่
เช็ดนี่
ของแท้แท้วะ ใส่ละหมองใส่
นี่ดิกระสั่งเนี่ย
นั่นเอาใส่ถุงยางถุง
ลืมข้าวว่าจะฟ้องเอากระสุนมา
ใส่นี่
เขาทำกู ชิบหายเลย
กรึบ
นี่
นี่ว่าปลาตัวแม่
โอ้ยปลาขาวพี่น้องผมเป็นขาวขาวอีหลี
เหยียบเหยียบ ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปยังพอดูบ่
ไปกี่โดย
ของแท้
นี่ปลาซ่อนครับปลาซ่อนเอาใส่อยู่บ่ล่ะนี่
ปลาช่อน
ปลาซ่อน ต้องใส่ปลาซ่อนบ่อยู่ด่างเลยเนี่ยชอบบ่ ปลาซ่อนออกด่างได้ ด่างสิใหญ่โพด
นี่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 พี่น้อง
ซ่อนใหญ่บ่
ปลาลุกปลาลุก
ปลุ
ใช่ล่ะ
เอาปลาลุก
ฮะ
โอ้ยปลุปลุ
ปลาลุกข่อยมาเกี่ยว
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ ข่อยบ่เคยเจอปลาดุกมาก่อน
เดี๋ยว บ้ากูตกหุงซะบ่
บ่ ใจแท้วะ
ของแท้ของแท้ บ้า
เห็นแต่เห็นแต่หัว
กระเทยของแขนมือขึ้นก็ยันเลย
ใช่ ปลาซ่อน
ย่านตัวแม่มีแต่ตัวใหญ่ นี่เห็นบ่
นี่
กระเทยถึก
กูบอกเลี้ยว ได้เก่งกับกู
เอ้า
โอ้ยตาย
อืม
ไปแล้ว โอ้ฝนกะสิตกเพราะฝนพี่น้อง ถ่ายทำให้พี่น้องผมเบิ่งฮอดซ้ำใดเนาะ
ตัวบก
สู่บุกแล้วฝนตก
สูบกแล้วฝนตก
โอ้เอเลยนะครับเล่นต้มกับบ่าวเอ หาปลาซ่อนช่วยกัน โอ้ยหามันเลยไว้ลาดปลวด วันเมียน
มันต้องอยู่สูงสูงเลย
โอ้เสียงฝ่าห้องครับพี่น้อง โอ้ยติดตม ติดหล่อติดตม อีเข็งครับ ปลากระทิง
แล้วเป็นเงินทบหลังเลย
โอ้ย ซิวหน่อยหลายคัก ปลาขาวพุ่นล่ะ เนื้อขาว
เกือบติดจมอ้าวปลาซ่อนปลาซ่อน อันนี้ปลาขิงโอ้ย เออ เออไปละ
โอ้ข้าแย่ง
เจ้ายาวๆข้างหลัง
ข้าแย่งบ่
โอ้ฝ่าห้องพี่น้องฝ่าห้อง
ออกออกเดี๋ยวมือแรงนะก๋วยเตี๋ยวมึงไปออกเนี่ย
ฝ่าห้องจึงก็ยังบ่ลืมฝนตก ใต้ต้นบกฟ้าห้องสั่ง
เบิ่งกันนะมันจึงเรียงเข้ามาเลย
ฮอด เจ้าย่านฟ้าจนว่าสั้น เจอละไปใช่ละ
เดี๋ยวคะแนนเขาบ่
โอ้ยปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งมีแต่บักเอฟ
เอาที่เอ๋ที่เอ๋
ไม่ถืออะไรได้ถือเข็ง
ใส่ ใส่ได้บ่ตัวนี้
ไป ไปโลด
เอ๋ที่เอ๋
คอไปใส่เบิด
ปลาซ่อนไปไหนหมด
เห็นแต่เท่านี้นะ
เห็นแต่ไอ้เข็ง
เฮ้ยตรงใส่
นี่ไง
ใช่ล่ะ
พูด
นี่เจอ
สันหลังมัน
กึบ
หักกล้วยตัวหนึ่งตัว
นี่
ของแท้
ของแท้ใช่ปะ นี่ครับนี่ก็ของแท้คือกัน
ใบ
หักกล้วยครับ
หากล้วย
เนี่ยใส่ไอ้ซ่อน
ใส่น้ำได้บ่ นี่ตาออกบ่
ถือข้าง
ทึกนี่เด้นี่นี่
มึงเห็นทางบ่ เห็นทางบ่
ซ่อนครับซ่อน <coughs> ปนไปเลยพ่อเฒ่า
ปลาหยังกู้อยู่
ถือค้างผู้ใด อุดอยู่คือ เอามี
อืม
เอามันคืออันไหนเถอะมันคือปลาคันยูเห็น มันปลาคันยูอยู่ครับพี่น้อง
ไปขั้นจอง
ปลาคอกังโอ้สีสัน
ปลาซ่อนกั้ง โอ้ย นี่นะครับปลาซ่อนกั้ง
โอ้ยใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง เทิงหัวเลย จับได้ฮอดไสน้อ
บ่มีอันนั้น
อือ หอมดินห่วยๆบาดนี้
เด้อไปแล้วคุณ
อือ เด็ดนี่ เอา
น้ำละน้ำละ น้ำละไอ้ซ่อนกั้ง
ต้องไปหาเจ้าล่ะ
เลย
เฮ้ยผู้ใดนี่
ดูดาบ อือ
ไอ้เข็ง ไอ้เข็งไปใช่ล่ะ ไอ้เข็งหมุนโยนๆมานี่ เอาไปซ่อนกัน เดี๋ยวสิไปได้มัน
นะ
ซ่อนครับไปซ่อนโอ้ย หมุนดีครับ ธรรมชาติ
บ่เหลียว
เก็บขึ้นมาเบิดแล้วครับพี่น้อง
ฝั่งหนึ่ง
ถ้าบ่เบิดกับบ่เบิดเพราะบันได เบิ่งสรุปรายได้นำกันครับ
ปลากาพอได้กินอยู่ครับพี่น้องผม
ว่ายัง
นี่ครับ
ดู
สะโดสองโดปลาซ่อนปลาเข็งครับ ส่วนมากจะเป็นปลาขาวหลายครับเฮ้ยไม่แก้เสียวอันนี้บ่เป็นเสียวเนี่ยตักบ่ โอ้ยปลาขาวพี่น้องผมพูดละผู้สิอยากเฮ็ดสมเฮ็ดอันนี้
เอาวิ่งวิ่งนะ
อ่ะวิ่งวิ่ง
สมศรีเอาปลาขอนเนาะ
วิ่งวิ่งพูดละ ฝนกับสิไล่ดาครับพี่น้องแต่ว่า อันนี้ก็สิเฝ้าเก็บเฝ้าเอากระจังสิขึ้นเมียครับพี่น้องผม ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่โคกนบกพาเลาะขอกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่เอ๋ยใส่ยิ่งสุขุสุขคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจมือนี้ก็มาสู่ปลากับพ่อได้อยากได้กินครับ พ่อเฒ่ากับพ่อได้เข่งสูอยู่ครับ
แห้งแข็งเถอะมาอยู่เบิดคืน
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเราลำด้วยสุขุสุขคนความเจ็บจะได้ความไข่อยังมีครับผมสำหรับคลิปต่อๆไป ฝากพี่น้องติดตามรับชมบ่าวไก่โคกบกในเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝนกระสิตกแล้วครับพี่น้องฝนบานบ่าวไก่กำลังไหลดากมากครับ
บ่เกิน2 เมตร
<laughs>